สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำให้ชมกับรถสวยพร้อมใช้ขับดีและราคาถูกนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถ Toyota HITORQ ค่ะ หนึ่งจุดหก GXi ติดแก๊ส LPG มาด้วยนะคะ รถปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุไม่มีจมน้ำนะคะ สวยเดิมๆทั้งคันเลยค่ะ เครื่องยนต์แน่นๆ เกียร์เปลี่ยนดี ความร้อนปกติ สามารถวิ่งทางไกลได้นะคะ ประหยัดมากค่ะ เหมาะสำหรับในช่วงของยุคน้ำมันแพง ช่วงล่างดี ขับขี่ปกติ ยางดอกดีค่ะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ภายในสภาพสวย แอร์เย็น ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ โครงสร้างสวยค่ะ ไม่มีชนนะคะ สภาพสียังดูดีค่ะ เรียบร้อยดูดีทั้งคันนะคะ ตำหนิก็มีนิดหน่อยนิดเดียวเองนะคะทุกท่าน เอกสารชุดโอนมีครบค่ะ ภาษีพรบปี หกเจ็ด ท่านใดที่สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ท่านสามารถดูรถทดลองขับกันได้แถวกาญจนาภิเษกค่ะ เบอร์โทรศัพท์ผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ โทรคุยโดยตรงได้เลยค่ะ นัดหมายเข้าชมตัวรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ประโยชน์สูงสุดของตัวท่าน แอดมินแนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ